มาดูเรื่องของการลงทะเบียนกันบ้างนะครับเลือกตั้งล่วงหน้านะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งหรือว่ากกตนะครับมีการจัดทำสรุปจำนวนผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งและนอกราชอาณาจักรในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับขณะนี้นะครับมีผู้มายื่นขอใช้สิทธิ์แล้วนะครับจำนวน สองล้านสามแสนกว่าคนครับ จากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตนะครับกำหนดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตและนอกเขตเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยเปิดให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมานั้นข้อมูลจากสำนักงานกกตนะครับระบุว่ามีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ารวมทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมณปัจจุบันอยู่ที่ สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าร้อยหกสิบเก้า คนจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ห้าสิบสองล้านสองแสนนะครับแปดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบห้า คน โดยกรุงเทพมหานครนะครับมีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะครับทั้งในเขตและนอกเขตมากที่สุด แปดแสน กว่าคนมีหน่วยเลือกตั้งกลางนะครับแล้วก็หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ หน่วยอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับผู้ที่ยื่นลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไว้จะต้องไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยจะไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมหากไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้ในวันดังกล่าวต้องไปแจ้งเหตุนะครับที่อาจไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นการป้องกันการถูกจำกัดสิทธิ์และก็ตามกฎหมายที่กำหนดไว้